ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ต่อนะคะพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีศูนย์อพยพใหญ่เหมือนกันนะคะประชาชนเนี่ยก็ได้ไปใช้เป็นสถานที่พักพิงในช่วงเกิดการสู้รบกันที่ผ่านมาด้วยนะก็สนามแข่งใช่ไหมที่บุรีรัมย์อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะท่านนายกไป
ค่ะ
ที่บุรีรัมย์มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ค่ะยืนยันทุกครัวเรือนจะได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะคะ นี่ภาพบรรยากาศเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไปที่เทศบาลตลาดนิคมปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ก็ไปรับฟังปัญหามอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยนะคะ นี่พูดคุยพบปะพี่น้องบุรีรัมย์ในพื้นที่ที่ท่านคุ้นเคยอยู่แล้วนะ
สะท้อนนะครับ เสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะครับได้ฝากมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ครับเสียงสะท้อนจากชาวบ้าน ในระยะเวลา4 เดือน ที่ท่านมีอำนาจตัดสินใจ อยากให้ท่านช่วยดูแลชายแดนให้เรียบร้อย เพื่อที่นะครับชาวบ้านจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ และผมเชื่อว่าท่านทำได้นะครับ ครับถ้าท่านทำได้นะครับนายกคนต่อไปนะครับ คือท่านอนุทินชาญวิรุกูลอย่างแน่นอนครับ
ตกลงเปิดแล้วปิดด่าน เปิดแล้วปิด ใครอยากให้เปิดด่านยกมือขึ้น ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวใครอยากให้ปิดด่านยกมือขึ้น โอ้โห 100% ใช่ไหมครับ ตกลงปิดด่านนะ ปิดจนกว่าเราจะชนะนะ แล้วห้ามมาบ่นนะ โอเคถ้าปิดจะยกมือให้ใช่ไหม ถ้าเปิดจะยกอะไรให้ เมื่อวานที่สุรินทร์ ทุกคนพูดเหมือนพ่อแม่พี่น้องที่บุรีรัมย์นี่หมด ผมถาม ใครอยากเปิดด่านยกมือขึ้นไม่มีใครยกเลย ใครจะให้ปิดด่านต่อไปยกพรึบเลย นะแต่ที่นั่นดุกว่า ผมบอกว่าแล้วถ้าเกิด ปิดด่านเนี่ยยกมือใช่ไหมใช่แล้วถ้าเปิดด่านได้ยกอะไรทุกคนบอกตีน นะครับผมอยากได้มือครับ ไม่อยากได้ตีนครับ เพราะกว่าจะมาเป็นนายกนี่ฝ่าดงตีนมาเยอะแล้วครับพอแล้วครับฝ่ายกองทัพเขามีความเชี่ยวชาญในการที่จะรักษาสถานการณ์เราต้องใจเย็นๆอย่าไปกดดันฝ่ายกองทัพฝ่ายกองทัพทราบดีครับ คนที่เป็นทหารเนี่ยจะไม่มีวันที่จะยอมเสียดินแดนเป็นอันขาดเขาไม่มีวันยอมนะครับเขาไม่มีวันยอมมากกว่าเราแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความเชื่อมั่นเขาสิ่งที่เราให้กับเขาได้ก็คือความร่วมมือถ้าเขาบอกตรงนี้อันตรายเราต้องเร่งออกนะครับถ้าเขาบอกว่าขอความร่วมมือแบบนี้แบบนี้นะครับเราก็เร่งให้ความร่วมมือตามความสามารถที่เรามีนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเราต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหาญทุกคนที่ดูแลแนวชายแดนของเราตอนนี้ครับตบมือดังๆส่งให้เขาได้ยินนะครับ ฝ่ายกองทัพเขามีความเชี่ยวชาญ
นี่ค่ะก็พูดถึงสถานการณ์เปิดหรือปิดครับอยากได้มือครับไม่อยากได้จุดจุดจุดนะคะก็ยืนยันยังไม่เปิดด่านค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการกดดันของทางกัมพูชา นอกจากนี้ค่ะท่านนายกก็พูดถึงเรื่อง ค่าครองชีพด้วยที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่ง plus มาแน่นะคะประชาชนจ่ายครึ่งรัฐช่วยจ่ายครึ่งช่วยค่าครองชีพ2เดือนเต็มอันนี้ก็พูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะภายในเดือนนี้นะ ไปลงทะเบียนคนละครึ่งด้วยนะครับเขาปีนี้เขาเพิ่มมาเป็นคนละครึ่งบวกนะครับก็คือน่าจะใช้ได้2เดือนนะครับ วันละ200 บาทก็เท่ากับว่าพ่อแม่พี่น้องเสียจะไปใช้จ่ายอะไร200นะแล้วก็จะซื้อของได้400นะครับก็ อย่าเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับสิทธิ์ตรงนี้มีไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเพื่อที่จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยของแม่พี่น้องของพ่อแม่พี่น้องมีความสะดวกนะครับยิ่งขึ้นแล้วก็มี การหมุนเวียนของเศรษฐกิจ ของทุกคนมันชนะกันหมดมันไม่ได้ว่าเอาเงิน10,000 บาทมาจ่ายพอเอามาจ่ายปุ๊บบางทีเรามีหนี้10,000 บาทเจ้าหนี้ก็มายืนรออยู่ข้างตู้ ATM เลยใช่ไหมเงินเข้าปุ๊บใช่ไหมเจ้าหนี้ก็บอกให้ถอนออกไปเลยใช่ป่ะใครโดนแบบนี้บ้าง มีใครโดนไหม โอ้ยคนบุรีรัมย์รวยไม่มีหนี้เลยทั้งคนใช่ไหม งั้นโครงการลดหนี้ไม่ต้องมาบุรีรัมย์นะ ต้องมาไหม เดี๋ยวมีลดหนี้อีก100,000 บาทนะ แล้วก็
ปรากฏว่าที่นั่งไม่ยกมือเนี่ยแหละเจ้าหนี้ <laughs> แซวเล่นค่ะนอกจากนี้ท่านนายกนะก็ย้ำเรื่องของการเยียวยาค่ะครัวเรือนละ 5,000 บาทด้วยนะเยียวยาปัญหาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะไม่ใช่พื้นที่ ไทยกัมพูชาค่ะ
มาทวงเมื่อกี้ คุณลุงก็มาทวง เรื่อง ค่าเยียวยาถูกไหมครับ ตกลงไม่เอาใช่ไหม เอาเห็นเงียบอยู่นึกว่าบอกไม่เอาแล้ว เอาไม่คืนงั้นก็อาทิตย์หน้าก็เอาไปก็แล้วกันนะ เมื่อคืน อาทิตย์หน้านะครับท่านอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยท่านเชษฐาใส่เสื้อกั๊กสีส้มนะเพราะท่านได้แจ้งผมมาแล้วว่ากระทรวงการคลังได้โอนเงินที่จะมาเยียวยาพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยจากการ ต่อสู้นะครับและจำเป็นที่จะต้องอพยพออกไปยังศูนย์อพยพเนี่ยนะครับครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับครัวเรือนละ 5,000 บาทสัปดาห์หน้าเงินจะไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกครัวเรือนนะครับแล้ว ต้องตรวจสอบนะถ้าใคร ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็รีบไปแจ้งกับทางนายอำเภอหรือถ้าง่ายที่สุดนะครับก็แจ้งกับสสของท่านเนี่ยนะครับในสองจังหวัดไอ้สองอำเภอนี้ก็มีสสบีมจักริดแล้วก็สส รุ่งโรจน์ทองศรีนะครับ เขา ถ้าเกิดยังไม่ได้ก็ให้เขาสำรองไปก่อนไม่เป็นไรนะแต่พอได้แล้ว <laughs> พอได้แล้วอย่าลืมมาคืนเขานะเงินเดือนเขานิดเดียวนะครับเมื่อกี้
แหมบรรยากาศชื่นมื่นอบอุ่นนะคะก็เป็นการลงพื้นที่ทั้งสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกพูดถึงเงินเยียวยาด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ